อุ้ย สติ๊กเกอร์ แจกมา
เดี๋ยวผมนี้เสี่ยฟิกสุพรรณครับผม บังเด็กสายเขียว อันนี้ดีม15ครับผม นี่เพื่อนครับผมเพื่อน นะครับยาววันนี้เวลายาว นี่ครับสุดที่กระบะ อันนี้ชื้นนะผมชื้นอันนี้ชื้น ชื้นนะผม
เชิญครับ
ชื้น อันนี้ชื้นกัน <laughs> ชื้น มาห้วยปือ ตอนนี้มากัน12 คันครับผม
น้ำมันแห้ง น้ำมันแห้งอีดอกแล้วจะไปตรงนี้แล้ว
ไอ้มังเกตผมมังเกต ฉายาดอมินิกน้ำแตกครับผม
รถมาเข้าแอร์